สวัสดีครับ วันนี้มี patch นะฮะ patch เกี่ยวกับอินดูล่าพอดีเลยเดี๋ยวเราปิดหน้าจอมาก่อนนะครับ วันนี้มี patch เล็กน้อยนะครับ เป็นตัวละครใหม่ได้แก่เฟรนะฮะ เป็นเฟรร่างสีฟ้า แต่ว่าไม่ใช่ collabo สิ ใช้คำว่าเฟรแล้วกัน เป็นเฟรสีฟ้านะฮะ ร่างเดียวกับตัวนี้เลย skill ท่าไม้ตายเหมือนกัน ก็คือเอฟเฟกต์มอดมวยสร้าง damage เพิ่มเติมตามเลเวลท่าไม้ตายนั่นเอง แต่ว่าเฟรร่างสีฟ้าเนี่ยจะเป็นเฟรแบบไหนนะฮะ มาดู patch สั้นๆของการอัปเดตวันที่ 10 กรกฎาคมกันก่อนเลย patch สั้นๆที่ว่านั้นก็สั้นจริงๆนะครับ เพราะว่าจะมีการเพิ่ม Hero Arena ซีซั่นที่ 14 เข้ามานะฮะ แล้วก็ถัดมาเลยก็จะเป็นขายแฟชั่นตีบอสนั่นเอง เป็นแฟชั่นตำนานบทใหม่เอ่ย แฟชั่นเซตรักภายใต้หิมะเอ่ย อะไรก็แล้วแต่นะครับ แค่นี้แหละ แค่นี้จริงๆนะฮะ แล้วก็การแก้บั๊กที่สำคัญ การแก้บั๊กที่สำคัญเลยนั่นก็คือ 1 เอฟเฟกต์อมตะของเฮลที่เป็นบั๊กไม่ติดกับเบรุในตอนที่เบรุมันฟื้นฟูชีวิตจากเอกลักษณ์ตัวเองแล้วนะ เมื่อเอฟเฟกต์ล่าติดอยู่บนหัวเนี่ย ตอนแรกมันบั๊กมันไม่ติดนะฮะ ตอนนี้เบรุจะถูกแก้ไขให้สามารถได้รับ buff อมตะของเฮลเป็นที่เรียบร้อยแล้วหลังจากอัปเดตบ่ายโมงพรุ่งนี้เป็นต้นไป 2 บั๊กของมิลิม LR ซึ่งก่อนหน้านี้มันมีบั๊กที่ว่าเพื่อนใช้ skill ลูกแก้วม่วงของมิลิมจะไม่ถูกถอน ซึ่งจริงๆแล้วตัวของมิลิมนั้นเวลาเพื่อนทุกเผ่าพันธุ์เลยนะ ใช้ skill อาจจะไปค้นหาทำไมอยู่แค่นี้ เพื่อนทุกเผ่าพันธุ์ของมิลิมจะใช้ skill ใดๆก็ตาม ไม่ว่าจะเป็น skill โจมตี skill ตั้งท่า skill heal skill ฟื้นฟู skill buff จะสามารถทำให้มิลิมนั้นลบ skill buff เทาสีม่วงออกไปได้นะฮะ แต่ว่าก่อนหน้านี้มัน bug ใช้ skill ไหนก็ไม่ลบออกนะฮะ เพราะฉะนั้นพรุ่งนี้ 2 การแก้บั๊กที่สำคัญอันนี้ก็จะแก้เรียบร้อยแล้วอ่ะแถมอีกบั๊กหนึ่งแล้วกัน นั่นก็คือซาเนลี่นะครับ ตัวของซาเนลี่เนี่ย จะบั๊กก็คือใช้ skill ล้าง debuff แล้วจะไม่เพิ่มเกจซาเนลี่ใช้ skill ล้างแล้วก็จะไม่เพิ่มเกจถ้าไม่ตายตัวเอง1จุด อันนี้คือการบั๊กนะครับ ที่หลายคนไม่รู้เพราะว่าไม่ค่อยมีใครใช้นั่นเอง หลักๆก็คืออมตะของเฮลที่ไม่สามารถ combo กับเบรุได้ แล้วก็ ตัวของลูกแก้วม่วงของมิลิมที่ไม่หายไปหลังจากที่พวกพ้องใช้ skill นั่นเอง จบกันไปแล้วสำหรับรายละเอียดเล็กน้อยที่เข้ามานะฮะ เราจะมาดูในด้านของเฟรสีฟ้าที่เข้ามาใหม่กันบ้าง
The Hunt Shop บริการเติมเกมมือถือ เติมได้ทุกเกม พร้อมโปรโมชั่นส่วนลดพิเศษ skin ใหม่ แพ็คใหม่ เกมใหม่ One Stop Service.
ขออนุญาตเปิดเว็บไซต์นะฮะ ตัวของเฟย์ตัวนี้เป็นเฟย์ร่างเดิม แต่ว่าจะเป็นสีฟ้านะฮะ แน่นอนว่ายังเป็นไม่ระบุ เอกลักษณ์นั้นน่ะแสดงผลแค่ในศึกทำลายล้างเท่านั้นศึกทำลายล้างได้แก่อะไรบ้างศึกทำลายล้างก็ได้แก่พวกบอสต่างๆนานาที่เราเปิดรายวันนั่นแหละหรือแม้กระทั่งกิจกรรมนะฮะในสงครามบอสช่วงนี้ก็มีทั้งหมดเลย 1 บอสแดงบอสเทาบอสกระต่ายบอสเบลมอดบอสโบราณแล้วก็บอสอินดูล่านั่นเองทั้งหมด6ตัวต่อวันที่เราสามารถเปิดได้นะฮะตัวของเฟรเนี่ยก็จะสามารถแสดงผลแค่ใน6บอสตัวนี้เท่านั้นแล้วก็บอสกิจกรรมที่เป็นศึกทำลายล้างนะฮะมาดูรายละเอียดของเอกลักษณ์กันดีกว่าจะเพิ่ม stat พื้นฐานของตนเองต่อพวกพ้องที่รอดชีวิต1คนแล้วก็เมื่อเริ่มเข้าต่อสู้เนี่ยจะอัพ rank skill card ของตัวเฟรเองเนี่ย1ครั้งนะฮะ1ครั้งต่อการต่อสู้เท่านั้นเริ่ม turn มาอัพเลยเหมือนคิงฟ้า LR เลยเมื่อตัวเองใช้ skill โจมตีเดี่ยวจะถอนเอฟเฟกต์ debuff ทั้งหมด debuff แดงอะนะที่ติดแก่พวกพ้องแล้วก็ฟื้นฟูพลังชีวิต 10% ของ debuff ที่ถูกถอนซึ่งมันใช้ combo กันได้ดีมากๆแล้วทำให้เราสามารถยื้อได้ดีนั่นเอง เมื่อตัวเองก็คือเฟรเนี่ยใช้ skill จะเพิ่ม status ทั้งหมด 10% สูงสุด 30% แล้วหากมีพวกพ้องรอดชีวิตทั้งหมดนะก็คือทั้งสนามเนี่ยห้ามมีใครตายเลยเฟรจะทำการแจก buff ตัวนี้ให้กับพันธมิตรก็คือจะสร้าง damage มากขึ้น 30% แล้วก็ได้รับ damage ลดลง 30% นั่นเองตัวของ skill ของเฟรเนี่ยจะเป็นการ stun นั่นเองซึ่ง stun เนี่ยสามารถถอนตั้งท่าได้แต่ว่าไม่สามารถลบ buff ได้นะฮะ ขั้น 2 ขั้น 3 จะสามารถ stun ได้ตามจำนวน rank ขึ้นไปขั้น 2 stun ได้1 turn ขั้น 3 stun ได้2 turn ส่วน damage ที่สร้างเนี่ยก็ตามระดับ rank ไปนะฮะ skill ที่ 2 เป็น skill โจมตีหมู่เอฟเฟกต์เจาะเกราะนะฮะโจมตี 250% เอฟเฟกต์เจาะเกราะ 3 เท่าส่วนท่าไม้ตายเนี่ยก็เป็นอันรู้กันดีตามที่บอกไปว่าเป็นเอฟเฟกต์และท่าไม้ตายเดียวกันกับเฟรสีแดงเท่ากับว่าตัวของเฟรนี้สามารถใช้ flare ร่วมกันได้แล้วก็อาวุธศักดิ์สิทธิ์ร่วมกันได้นั่นเองนะตัวในตู้นะครับตัวในตู้ก็ตามภาพเลยที่น่าสนใจก็จะเป็น tier สีเขียวนั่นเองแล้วนอกจากนี้ก็คือจะเป็นตัวเอฟเฟกต์พิเศษตัวตีบอสตัวที่ใส่ flare ครบจะได้ของจากบอสจะเรียกบอสนั่นแหละเอาเป็นว่าในการการันตี600เนี่ยเรามีความรู้สึกว่าไม่ค่อยคุ้มต่อการกดเท่าไหร่ย้อนกลับมาที่ศึกทำลายล้างกันบ้างนะครับศึกทำลายล้างเนี่ยเราสามารถตีได้ทุกวันแล้วก็สามารถเลือกตีได้นะฮะและตัวที่จะบังคับให้เราใช้เป็นสีฟ้าในการลงก็ได้แก่ 1 เลยบอสอ้วนแดงเนาะแล้วก็ 2 คือบอสอินดูล่าที่สามารถใช้ได้ทั้งธาตุสีฟ้าหรือธาตุว่องไวแล้วก็ธาตุแสงธาตุมืดนั่นเองนะฮะแล้วทีนี้ทำไมเราถึงมาพูดถึงอินดูล่าเพราะว่าเฟตัวนี้เรามองว่าใช้ ตีในบอสอินดูล่าได้ดีมากๆได้ดีมากๆตอนแรกนั้นตัวของดันเนี่ยมันจะใช้เป็นตัวของคิงที่มีเอฟเฟกต์พิเศษนะฮะเดี๋ยวพาไปดูตัวของคิงเนี่ยจะมีเอฟเฟกต์พิเศษก็คือจะลด damage ที่เราได้รับจากบอสเนี่ย 10% ไม่ใช่ 10% 30% ก็เขียนอยู่จะมา 10% โอเคจะทำให้ได้รับ damage ลดลง 30% นะฮะแต่ทีนี้มันก็ยังมีในส่วนของเงื่อนไขที่ว่าใน phase แรกเนี่ยตัวของคิงมีส่วนช่วยในการถอนตั้งท่าบอสจากการใช้ skill สาบหินเพราะว่าตัวของคิงเนี่ยเมื่อลงสนามกับทีมภูตล้วนเลยหรือเป็นทีมที่กำหนดเช่นทีมเผ่ายักษ์อย่างเงี้ยจะสามารถ up rank ขึ้นได้1 rank จำกัด1ครั้งต่อการต่อสู้เหมือนเฟรฟ้าเมื่อกี้ปะเหมือนนะฮะเพียงแต่ว่าเฟรฟ้าเนี่ยมันไม่จำกัดเผ่ามันไม่จำกัดเผ่าทำให้สามารถใช้สีฟ้ามาลงแทนได้เดี๋ยวก็เลือกสีก่อนนะฟิลเตอร์ธาตุแล้วก็เลือกเป็นสี แดงไม่ใช่เลือกเป็นสีฟ้านะฮะเนี่ยมันทำให้จากตอนแรกน่ะเราจำเป็นจะต้องใช้คิงเพื่อมาทำการถอนตั้งท่าบอสใน phase ที่1นะฮะเพราะว่าตั้งท่าบอสเนี่ยใน phase ที่1เนี่ยเวลามันโดนผลกรรมเข้าไปจากการทำให้หมดสติหรือว่า stun แล้วก็สาบหินแช่แข็งนะมันจะทำการหลบหลีกตัวเคาน์เตอร์ของบอสตัวนี้เนาะทำให้ไม่โดนการเคาน์เตอร์ตายนั่นเองคิงมันเลยยังจำเป็นนะฮะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งผ่านมา collab เนี่ยเรามีตัว damage สีฟ้าค่อนข้างที่ จะทำ damage ได้ดีค่อนข้างที่จะทำ damage ได้ดีอย่างอัลฟาเป็นต้นมันก็เลยส่งผลให้ทีมที่คนมีพร้อมแล้วเนี่ยสามารถผ่านอินดูล่าได้สบายยกตัวอย่างทีมที่เราใช้ลงนะฮะศึกทำลายล้างแล้วก็มาผลแห่งกรรมนี่ผลแห่งกรรมอินดูล่านะครับอันเนี้ยคือ full team ที่คนที่เขาสามารถจบได้เนี่ยลงผ่านได้สบายซึ่งมันสบายจริงๆนะฮะเพราะว่า แลนสล็อตก็เป็น damage ได้ดีอัลฟาก็เป็น damage ได้ดีส่วนคิงนั้นก็เอาไว้ใช้ล้าง debuff แล้วก็ถอดตั้งท่าแต่มันมีความ fix แล้วก็ข้อจำกัดที่ค่อนข้างจะแคบเพราะว่าอินดูล่าเนี่ยทีมเนี้ยมันเป็นทีมภูตล้วนใช้คำว่าภูตล้วนได้เลยนะฮะซึ่งมัน combo กันจบเองในตัวแล้วมันก็เล่นได้ง่ายได้มากๆแต่ถ้าคุณจะมากดตัวของเฟรนะฮะคุณจะมากดตัวของเฟรต้องบอกว่าสำหรับศึกทำลายล้างเท่านั้นนะเฟรตัวนี้ทำหน้าที่ได้ดีมากๆนะฮะหนึ่งเลยคือเริ่มต้นมา up rank สามารถถอนตั้งท่าบอสได้แทนคิงได้เลยนะฮะแทนคิงได้เลยแล้วก็เมื่อเฟรใช้ skill โจมตีเดียวจะถอน debuff ทั้งหมดของพันธมิตรออกไปเลยที่เป็น debuff สีแดง combo กับตัวของบอสอินดูล่าที่มันแปะ debuff เกือบจะทุก turn อยู่แล้ว debuff แดงนะฮะทำให้ตัวของเฟรเนี่ยทำหน้าที่ในช่วงนี้ แทนการล้าง debuff ของคิงได้ด้วยนะแทนการล้าง debuff ของคิงได้ด้วย ส่งผลขยายความไปถึงไหน ส่งผลขยายความไปถึงตัว support ที่เราสามารถเปลี่ยนได้ด้วย จากเดิมที่ด้วยความที่เราลงเป็นภูตล้วนอ่ะการใช้เบต้าก็จะทำให้เรานั้นสามารถที่จะยืนได้ถึงแม้ว่าจะไม่มีการ์ดล้าง debuff ของคิงนะฮะเพราะว่าเบต้าเนี่ยจะเด้งเลือดแบบทามิเอลฟ้าทุก turn ทุก turn ที่เข้าใช่ไหมตัวของเฟย์ในเอกลักษณ์นี้สามารถล้าง debuff ได้จากการใช้ skill โจมตีเดี่ยว แล้วก็เด้งเลือดจาก debuff ที่ล้างถูกปะยิ่งโดนล้างเยอะ ยิ่งเด้งเลือดเยอะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าการ์ดเดี่ยวไม่ขึ้นมือ อย่าลืมนะว่าถ้าการ์ดเดี่ยวไม่ขึ้นมือก็จะไม่ล้าง debuff skill เฟรมี skill โจมตีเดี่ยวแค่ 2 skill เท่านั้น 1 จาก skill แสงแตกสลายก็คือ skill โจมตีเดี่ยวที่ stun 2 คือท่าไม้ตายนะฮะ skill เพลิงวายุที่เป็นจอก่อนเนี่ยเป็น skill โจมตีหมู่นะครับเพราะฉะนั้นถ้าการ์ดไม่ขึ้นมือเนี่ยก็จะลำบากพอสมควรนะ แล้วก็ในส่วนของเอกลักษณ์ถัดมานะครับเมื่อเฟรใช้ skill จะเพิ่ม status ทั้งหมด 10%แก่พวกพ้องสูงสุด 30%อ่ะอันเนี้ยจะทำให้พวกพ้องนั้นตีบอสแรงมากขึ้นนั่นเอง สุดท้ายถ้ารอดชีวิตทั้งทีมจะตีแรงขึ้นอีก 30%นะฮะ แล้วก็ลด damage ที่ได้รับจากบอสอีก 30%เท่ากับว่านะฮะเฟรตัวนี้ทำมาเพื่อศึกทำลายล้างจริงๆ โดยเฉพาะอินดูล่านะครับทำให้เราสามารถใช้ทีมได้หลากหลายมากขึ้น ในอนาคตจะไม่ได้ fix อยู่แค่ตัวของทีมภูตล้วนแบบนี้แล้วแหละ เมื่อมีเฟรมาอะไรล่ะ เมื่อมีเฟรมาสมมุติเอามาลงแทน สมมุติว่าเอามาลงแทนคิงนะฮะ เฟรก็จะอยู่ช่องนี้ใช่ไหมก็ทีนี้เราก็สามารถถอดตัวของเบต้าออกไปได้ แต่ก็มีข้อจำกัดอยู่นะฮะว่าเพราะว่ามันบังคับเป็นสีฟ้าล้วนใช่ไหม support ที่เป็นสีฟ้าล้วนที่สามารถแสดงผลได้แม้อยู่ในช่อง sup เนี่ย ตอนนี้ยังนึกไม่ออกเลยนะ เอาตรงๆ ยังนึกไม่ออกเลย นอกจากว่าคุณจะใช้เป็นนานาชิอีกแล้ว นานาชิสีฟ้าถูกปะแล้วก็ไม่ระบุสีฟ้ามีตัวไหนบ้างอะมีทอครับ มีเบรุครับอ่ะได้แล้วเห็นปะใช้ทอใช้เบรุลงได้เนี่ยเป็น full team ไม่ระบุได้เลย เพราะว่าเฟรก็เป็นไม่ระบุถูกปะใช่ปะนั่นแหละครับ แล้วก็ย้อนกลับมาที่เฟรกันอีกรอบหนึ่งคุ้มค่ากับการกดไหม คุ้มค่ากับการกดไหมเอาอย่างนี้นะฮะคำถามสำคัญที่เชื่อว่าหลายๆคนจะถาม 1 เลยผมเป็นผู้เล่นใหม่ครับ มาไม่ทันตู้ Shadow ครับ ผมควรกดไหมครับ 2 ตีไหวอยู่แล้วควรกดไหมอ่ะคำถามแรกผมมาไม่ทันตู้ Shadow ครับ ผมเพิ่งเล่นตอน Solo Leveling ครับ ผมควรกดไหมครับคำตอบเลยคือว่ายังไม่ควรกดครับ ยังไม่ควรกดฮะเพราะว่า อินดูล่าเนี่ยเป็นศึกทำลายล้างที่เหมาะแก่การอารมณ์แบบว่าคือมันเป็นอะไรที่มันต้องปั้นเยอะอะสำหรับเรานะอันนี้คือความคิดเห็นส่วนตัวนะครับศึกทำลายล้างในส่วนอื่นนั้นยังจำเป็นกับผู้เล่นใหม่มากกว่าในศึกทำลายล้างอินดูล่าที่ drop พวกเศษ Chaos นะฮะพวกเศษ Chaos เศษอัพกลุ่มดาวเศษรีกลุ่มดาวหรือแม้กระทั่งเศษหินลุงนะฮะในด้านอื่นเนี่ยในดันที่เป็นพวกใครชวนอีกแล้วในดันที่เป็นพวกแบบว่าศึกทำลายล้างบอสโบราณศึกทำลายล้างบอสเบลมอดเนี่ยเรามองว่า2อันนี้ยังจำเป็นในการใช้ปั้นตัวละครหลากหลายตัวมากกว่ามาลงอินดูล่าเพียงตัวเดียวที่มันจะ drop พวกเศษหิน Chaos เศษหินลุงปลุกพลังอย่างเงี้ยนะฮะเรามองว่าเราควรทำของใน ID ใหม่ๆมากกว่านะฮะไปทุ่มกับจุดนั้นให้มากกว่าดีกว่าส่วนของอินดูล่านะให้มันเป็นเรื่องของกลางเกมไปถึง late game แล้วกันอันนี้เป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวนะครับแล้วก็พอย้อนมาดูในส่วนของตู้เนี่ยมันไม่ค่อยน่าทุ่มหาเท่าไหร่ถึงแม้ว่ามันจะมีทั้งเฟย่าแดงมีทั้งโดนาแดงมีก็คือมีตัวตีบอสทั้ง1 2 3 4ตัวเนี่ยแล้วก็มี tier เขียวอีกเนี่ยแต่ว่ามันเป็นตู้ที่คั่นเวลาระหว่างรอเปลี่ยนตู้ใหญ่นะฮะเป็นตู้ที่คั่นเวลาระหว่างรอเปลี่ยนตู้ใหญ่ระหว่าง Collab Solo Leveling เพื่อเปลี่ยนผ่านไปเป็นตู้ Festival นะฮะมันจะคุ้มค่าแค่ไหนกับการที่คุณจะกด600แล้วออก1ตัวเนี่ยคุณเสียไปเลยนะเพชรกว่า 70-80% เนี่ยสำหรับตู้ Fest อะเพราะมันตู้ Fest มันใช้900ใช่ปะคุณจะเสีย600เลยนะเพื่อข้ามผ่านระหว่างทางไปหาตู้ Fest แทนที่คุณจะกำ600ไว้อะอันนี้คือพูดในกรณีที่คุณเกลือจัดๆเลยนะกดไม่ออกเลยคือเฟรฟ้ามาออก1ตัวในตู้เนี้ยมันคุ้มจริงๆเหรอวะใช่ปะส่วนตัวแล้วมองว่ามันไม่คุ้มนะไปรอหลุด rate ได้แล้วโยกมาคำถามที่2เลยเนี่ยตีอินดูล่าไหวอยู่แล้วตีสบายชิวๆอยู่แล้วควรกดไหมมันยิ่งไม่ควรกดเลยเก็บเพชรไว้แล้วก็ไปรอหลุด rate จากตู้อื่นก็ได้นะฮะมันก็ประมาณนี้แหละฮะถ้า ถามเราว่าอยากกดไหมเราอยากกดเราเป็นคนอยากกดคือเราเป็นสายสะสมไงเราก็อยากกดแต่ถ้ามันกดแล้วมันจะต้องเสีย600แล้วออกเฟย์แค่1ตัวเนี่ยมันคุ้มไหมมันไม่คุ้มนะกับ1ตัวละครที่สร้างความหลากหลายในการลงบอสอินดูล่าเนี่ยถามว่ามันหลากหลายขึ้นไหมหลากหลายขึ้นจริงหลากหลายขึ้นจริงๆทำให้เราสามารถใช้เบรุลงก็ได้ทำให้เราสามารถใช้อูเล็กลงก็ได้ทำให้เราสามารถใช้ตัวละครอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่นางฟ้าลงเพราะว่าบอสมันตีนางฟ้าแรงขึ้น 100% เนี่ยนะฮะ สรุปได้ว่าข้ามครับ สรุปได้ว่าควรข้ามครับ ยิ่ง collab solo ที่ผ่านมาและที่กำลังดำเนินอยู่นั้น เกลือกันทั่วหน้าเนี่ยคิดดูดิ ทุกคนเขาเกลือกันขนาดนี้สำหรับเรานะเราก็ไม่เชียร์ให้กดตู้เฟนะ ข้ามนะฮะ ยิ่งตู้เฟสจะเข้ามาแล้วเนี่ย อีกประมาณสักไม่เกิน 2 อาทิตย์อะตู้เฟสก็มาใหม่แล้วลีกเขาบอกว่าเป็น Summer Fest นะครับอุ้ยเราพูดยาวนานแล้วมั้งหูคุยไปคุยมาเกือบ 20 นาทีแล้วนะครับอ่ะขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ